I'm going to show you amazing trick how can be <laughs> มาดูว่าครับไพ่มันเป็นไปได้ยังไงเป็นเป็นของมันเองนะครับไม่ตัดมาตัดมาเอาประมาณสักเท่านี้นะครับโอเคอ่าจากนั้นเสร็จแล้วมาสับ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 แล้วให้ผู้ชมจำไว้เลยนะเบอร์นี้นะเบอร์นี้เบอร์อะไรสอง สองโพแดงนะครับสองโพแดง ตอนนี้เรามาคิดให้ผู้ชมคิดมาเลย ชอบเบอร์อะไร ตั้งแต่ A ถึง King อ่าเอาเอาเอา A of heart นะครับ A โพแดงนะครับ A C E O F H E A R T H โอเคอ่าอันนี้นะเอาต้องทำสามครั้งนะครับอ่า A C E O F H E A R T S โอเคอ่าแล้วก็ one more time อ่า A C E O F อ่า H E A R T S จำได้ไหมเมื่อกี้นี่เบอร์ของผู้ชมเบอร์อะไร เบอร์อะไรนะสองโพแดง <laughs> มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง ทำตามแล้วเล่นได้เลยครับ โอเค <laughs>